วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ ชุมทาง คนกล้าตาย โดย สยุมภู ทศพล ทหารเวียดนามเหนือใช้อาวุธหนักนานาชนิด ยิงถล่มลงไปยังเมืองล่องแจ้งอย่างไม่ปราณีปราศัย ชีวิตของทหารรับจ้างและประชาชนชาวแม้ว เสียชีวิตไม่เว้นแต่ละวัน สิ่งที่ผิดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ ตามปกติ ลูกยาว ของข้าศึกที่ยิงถล่มเมืองล่องแจ้งอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั้น จะยิงมาอย่างสเปะสปะพลาดเป้าหมายเป็นส่วนมาก แต่พอทหารเวียดนามเหนือขึ้นมาอยู่บนยอดเนินสกายไลน์เข้าเท่านั้น ลูกยาว ของข้าศึกที่ยิงลงมาจากสนามบินถ้ำตำลึง แต่ละนัดแม่นเหมือนกับจับวาง เล่นเอาเมืองล่องแจ้ง ประสบกับการสูญเสียอย่างเหลือคณานับ เรื่องทั้งเรื่องมันก็เลยต้องเฉ่งกันให้ยับไปข้างหนึ่งตามธรรมเนียมของสงครามทั่วๆไป ทหารเวียดนามเหนือบนเนินชาลีแทงโก้ เสริมกำลังมากขึ้นทุกที ยิ่งไปกว่านั้น บางครั้ง ทหารเวียดนามเหนือก็ยังอุตส่าห์ลากปรส82ขึ้นมาตั้งจังก้าอยู่บนภูหมอก แล้วเริ่มยิงถล่มบก.ล่องแจ้งอย่างหูดับตับไหม้ เล่นเอาพวกนายร้อยนายพัน วิ่งแข่งกันอกตั้งแย่งกันลงหลุมใต้ดินกันเป็นจ้าระหวั่นไปหมด ล่องแจ้งเหมือนกับเมืองร้าง ประชาชนชาวแม้วเริ่มอพยพออกจากเมืองเป็นทิวแถว และก็มีบางส่วนอพยพกลับเข้ามาอย่างน่าผิดสังเกต แมวแปลกหน้าเดินพลุกพล่านอยู่ในตลาดล่องแจ้งจนผมบังเกิดความเอะใจ ถนนสายที่ขนานกับสนามบินล่องแจ้งกลายเป็นถนนสายมรณะไปเสียแล้ว ปรส82ของเวียดนามเหนือหล่นโครมลงมาบนกลุ่มทหารรับจ้าง ที่กำลังเดินเกาะกลุ่มกันอยู่ บนถนนสายนั้นเข้าอย่างจัง 18 คนตายยับแทบหาชิ้นส่วนไม่พบ แม้กระทั่งรถจี๊ปหรือรถบรรทุก พวกเวียดนามเหนือก็ยังจ้องระดมยิงอย่างไม่ขาดระยะ เชื่อผมเถอะครับ ต่อให้นักแข่งขับรถกลางปลีที่มีฝีมือชั้นยอดเยี่ยมขนาดไหนก็ตามที ลองมาเจอถนนสายนี้เข้าเป็นต้องสั่นเสียนกันทั้งนั้น ก่อนวันเข้าตีเนินชาลีชาลีเพียง4วัน ผมก็ได้รับคำสั่งให้มาปฏิบัติการพิเศษร่วมกับกองร้อยที่3ของกองพัน604ซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ณบริเวณทางสามแพร่งชาลีเอ็กโค ตีนเขาเนินสกายไลน์วันพอดิบพอดี นักบินพาผมขึ้น chopper บินสูงลิฟต์เพื่อหลบปตอ 12.7 ซึ่งตั้งจังก้าอยู่บนยอดเนินสกายไลน์วัน หลังจากบินวนเวียนอยู่ชั่วครู่ ก็ลดระดับลั่นลงแตะพื้นด้วยอาการร้อนรน จนผมกระโดดลงมาแทบไม่ทัน วิเศษผบ.103ยืนรอผมอยู่ที่บริเวณ chopper pad อยู่ก่อนแล้ว ผู้กองหนุ่มคนลำปางหัวเราะร่า ยื่นมือให้ผมสัมผัส ปากก็ร้องสั่งทหารรับจ้างที่ยืนอยู่ข้างๆเอ็ดอึง เอ้ย ช่วยกันขนเป้สนามของบิ๊กแมน ไปเก็บไว้ในเบิร์มอัวด้วย แล้วก็สั่งให้ไอ้จันชงกาแฟมาให้2ที่ สวัสดีครับบิ๊กแมน พอรู้ข่าวจากนอร์แมน ผมก็นั่งรอ chopper อยู่ตั้งนาน ผมคิดว่าจะไม่มาซะแล้ว สองสามประโยคสุดท้ายวิเศษหันมาพูดกับผมด้วยท่าทางดีอกดีใจ ผมสะพายวิทยุ PRC 77 และ ST2 เดินไหลเอียงเข้าไปนั่งอยู่หลังแนวกระสอบทราย ซึ่งดัดแปลงอย่างมั่นคงแข็งแรง ด้วยการใช้ซุงขนาดใหญ่กั้นเป็นชั้นๆ และแต่ละชั้นก็เทดินลงไปอัดแน่นแล้วใช้กระสอบทรายโปะผิวด้านนอกอีกชั้น พื้นที่ของฐานปฏิบัติการมีลักษณะแคบและยาวเรียงรายเป็นแนวยาว ขนานไปกับเส้นทางชำทอง ซึ่งมองเห็นยาวเหยียดอยู่เบื้องหน้า เบื้องหลังแนวยิงของกองร้อยสามเป็นหุบลึกและชันเกือบ 90 องศาเลยทีเดียว ข้าศึกถึงแม้จะอยู่สูงกว่าฐานปฏิบัติการของผม และสามารถตรวจการได้เป็นอย่างดี แต่ไอ้การที่จะยิงอาวุธหนักถล่มลงมาบนพื้นที่ที่มีบริเวณแคบๆเพียง 2-3 ตารางเมตรได้อย่างแม่นยำนั้น เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยที่พลยิงจะทำได้ ปรส 82 ของมันน่ะเคยยิงถูกแนวกระสอบทราย 5 ชั้นของผมอยู่เสมอๆ ยากครับบิ๊กแมน กระสุนของมันน่ะเจาะเข้ามาเพียงชั้นที่ 3 เท่านั้น ไอ้กำบังที่ผมออกแบบขึ้นมาเนี่ย ทางบก.ร่องแจ้งน่าจะลอกแบบไปใช้ดูบ้างไม่ว่าจะเป็นคอหรือ RPG ไม่ได้แอมแนวยิงของผมหรอก ผมกลัวอยู่อย่างเดียวก็คือปืน 130 ของมันเท่านั้นแหละ เมื่อผมมองดูแนวกระสอบทรายดังกล่าวแล้ว ก็อดที่จะทึ่งในสมรรถภาพของมันไม่ได้ ซุงและกำแพงดินซึ่งอัดแน่นอยู่เป็นชั้นๆสามารถที่จะลดอำนาจทะลุทะลวงของลูกกระสุนได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ผมกลัวมันจะแจ็คพอตลงบนแนวอย่างเดียวเท่านั้นแหละ แต่ก็ยังไม่เคยสักที หลุดจากแนวกระสอบมันก็หล่นตูมลงไปในหุบข้างล่างนู่น ล่อกาแฟกันก่อนครับบิ๊กแมน ในขณะที่ซดกาแฟ ผมกับวิเศษก็เริ่มวางแผนการที่ได้รับมอบหมายจากนอร์แมนทันที คืนนี้ผมจะใช้ทหารเข้าไปขุดหลุมกึ่งกลางถนน ห่างจากฐานของเราออกไปประมาณ300เมตรตามแผนของคุณ ถ้าข่าวกรองของ ซี ไอ เอ ไม่ผิดพลาดนะ รถถัง2คัน ที่เคยยิงถล่มพวกคุณมาแล้วอ่ะ จะต้องเคลื่อนที่บุกเข้าโจมตีฐานของผม ในตอนเช้ามืดพรุ่งนี้อย่างแน่ๆวิเศษจิบกาแฟพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาด้วยสีหน้าที่วิตกกังวล ข่าวกรอง ซี ไอ เอ ไม่เคยพลาด ขณะนี้น้ำมันรถถังของมันที่ขาดแคลนน่ะก็ได้ลำเลียงมาถึงแล้วด้วย จากขบวนเดินเท้า ถ้าผมเดาไม่ผิด เช้ามืดพรุ่งนี้มันต้องขึ้นมาจวกฐานคุณแน่ๆ ทหารชุดอาสาของคุณพร้อมแล้วหรือยังครับ ผมย้อนถามออกไป พร้อมแล้วครับ ผมจะออกไปกับทหารของผมด้วย ถ้าคุณบิ๊กแมนจะร่วมแผนการล่ารถถังกับผม ผมก็ไม่ขัดข้องนะ และจะดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับคุณเป็นครั้งแรก ว่ายังไงครับ ผมไม่มีทางปฏิเสธคำชักชวนของผบ.103หรอกครับ ทางออกทางเดียวของผมที่ทำได้อยู่ในขณะนี้นั่นก็คือนิ่ง อุบไตของตัวเองไว้อย่างเงียบเชียบ โธ่ใครจะไม่กลัวบ้างครับ การออกนอกฐานปฏิบัติการในตอนกลางคืนนั้น มันเป็นของน่าพิสมัยอยู่เสมอไหร่กัน และก็ทางเดินมันสะดวกสบายเหมือนกับถนนราชดำเนินเมื่อไหร่กันล่ะครับ ทั้งกับระเบิด ทั้งหน่วยซุ่มโจมตี ยังกับตาสับปะรด ทั้งที่กลัวจนขนลุก กลัวจนสั่นสะท้านเข้าไปถึงตับไตไส้พุง ผมก็ต้องสงบสติอารมณ์ ข่มจิตข่มใจ วางหน้าตายทำเป็นทองไม่รู้ร้อน เหมือนกับว่า อาตมาแน่อย่างเหลือหลาย แบะหัวใจพูดกันอย่างเปิดอกซะเลย บิ๊กแมนเป็นคนที่กลัวตายเท่าๆกับคนอาสาสมัครคนใดคนหนึ่ง และบางทีอาจจะกลัวมากกว่าเอาเสียอีก เท่าที่ทนทู่ซีเชิดชิงอยู่กับพวกมันทุกวันนี้ ก็เพราะความยากจนและความระยำของตัวเองเท่านั้น ผมเอนตัวลงนอนในบังเกอร์ของวิเศษ ก่อนที่จะเข้าสู่ภวังค์ ภาพพจน์ในอดีตก็พลั่งพลูขึ้นมาเหมือนกับได้ชมภาพยนตร์ในจอโทรทัศน์ อดีตที่เคยรุ่งโรจน์ในวงการกีฬาของเมืองไทย บัดนี้เหลืออยู่แต่เพียงซากแห่งความทรงจำผมติดทีมชาติไทยตั้งแต่อายุ 20 พอดิบพอดี เมืองแรงกูนประเทศพม่า คือสนามประลองฝีเท้าต่างแดนในชีวิตการเล่นกีฬาระดับชาติครั้งแรกของผม ผมกับสุทธิบรรยากาศขับเคี่ยวกันอย่างหนัก ฝีเท้าผมด้อยกว่าก็เลยคว้าแต่เพียงเหรียญเงินกลับมา กลับจากพม่าเหงื่อยังหมาดๆผมก็ติดทีมชาติไปแข่งเอเชียนเกมครั้งที่ 3 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง คราวนี้ทั้งผมและสุทธิก็ได้แต่เพียงเหรียญแจกกลับมาเท่านั้น จากญี่ปุ่นก็มุ่งหน้าเข้าปีนัง ในกีฬาฉลองเอกราชของมาเลเซีย ต่อจากนั้นก็ลุยสิงคโปร์ อินโดนีเซีย ตะเวนแข่งดะจนกระทั่งถึงกีฬาแหลมทองครั้งแรก ครั้งที่สองจนจำแทบไม่หวาดไม่ไหว การแข่งขันที่ผมภูมิใจที่สุด แม้แต่จะไม่ได้เหรียญอะไรกลับมาเลย ก็คือการแข่งขันโอลิมปิกครั้งที่ 17 ณ กรุงโรมประเทศอิตาลี ผมได้มีโอกาสกระทบไหล่กับจอมโม้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค ไม่ใช่ใครหรอกครับ เขาก็คือแคชเชียร์เคลหรือโมฮัมหมัดอาลี นักมวยร้อยล้านในปัจจุบันนี่เอง อาลีเป็นนักมวยสมัครเล่นของสหรัฐ เขาพักอยู่ใกล้ๆกับที่พักของนักกีฬาทีมชาติไทยภายในหมู่บ้านโอลิมปิก อาลีสนิทสนมกับพวกผมก็เพราะทุเรียนเพียงชิ้นเดียวที่ผมแบ่งให้หมอลองชิมเท่านั้น ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา อาลีมักจะเที่ยวไปเที่ยวมาหาพวกผมไม่ได้ขาด และทุกครั้งเขาจะเอ่ยปากถามหาทุเรียนเป็นนิจสิน อาลีชนะเลิศมวยโอลิมปิก หมอของเหรียญทองอวดชาวบ้านตลอด 24 ชั่วโมง แม้กระทั่งในเวลาอาบน้ำหมอก็ไม่ยอมถอด เล่นเอาพวกผมหัวเราะในความบ้าๆบวมๆของหมอไปหลายวัน กลับจากกรุงโรม ผมก็ตะเวนแข่งต่อไปอีกอย่างมันเขี้ยว ดวงดีซะอย่างก็เลยไปคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันวิ่ง 400 เมตร ในกีฬาอินวิเตชัน ณ กรุงจาการ์ตาอินโดนีเซีย แถมได้สัมผัสมือกับอดีตประธานาธิบดีซูการโนสโก้หรูไปเลย เพื่อนของผมคนหนึ่ง อย่าให้เอ่ยชื่อจริงเลยครับ บอกใบ้ว่าเป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติก็แล้วกัน ยศปัจจุบันเห็นจะเป็นนายพันตรีแล้วกระมัง หมอทำยุ่งเกือบจะทำให้ผมโดนซิลอยู่ที่กรุงจาการ์ตาซะแล้ว อาศัยที่เพื่อนของผมรูปหล่อ ฝีมือแบดมินตันก็ติดอยู่ในอันดับโลกซะด้วย สาวๆอินโดนีเซียก็เลยตอมกันหึงไปหมด สาวอินโดรูปร่างน่ากินเหมือนกับมาลาลินบุญนาค อาจหาญขึ้นไปหาเจ้าประคุณเพื่อนของผมถึงห้องพัก เพื่อนของผมก็เลยฉลองศรัทธาด้วยความชำนาญ ไอ้ผมก็ดันเสือกเป็นต้นทางให้เพื่อนฝูงซะนี่ ไม่ถึงอึดใจ ทหารอินโดนีเซีย5คนพร้อมอาวุธก็เดินสวบสวบจะผ่านขึ้นไปบนห้องพักนักกีฬาแบดมินตันให้ได้ ผมออกไปขวางก็โดนผลักเซถลานั่งก้นจ้ำเบ้าอยู่กับพื้น และพร้อมๆกันนั้น ประสาทหูของผมก็ได้ยินเสียงแว่วๆว่า นักกีฬาไทยพาเมียน้อยซูกาโน่ขึ้นมาบนห้องพัก ผมใจหายวาบปากก็ร้องตะโกนขึ้นมาอย่างเอ็ดอึงเพียงเพื่อจะช่วยเพื่อนให้พ้นจากบาทาภัย ของทหารกลุ่มนั้น เฮ้ย ไอ้รง ทหารจะมาจับเอ็งแล้ว เอ็งเสือกเอาเมียน้อยสุกาโน่มา หนีแล้วเว้ย ไอ้รงเพื่อนของผมก็เร็วทายาท มันสวมวิญญาณนักกระโดดค้ำเพนโครมลงมาทางหน้าต่างด้านหลัง ขอยืมตีนสุนัขโกยแนบไม่เหลียวหลัง เมียน้อยซูกาโน่โดนคุมตัวกลับวัง ไอ้รงต้องรีบบินกลับเมืองไทยในวันรุ่งขึ้น ส่วนผมเจ็บฟรี แถมยังโดนเพื่อนฝูงอำไปตั้งหลายวัน ผมเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวงการกีฬาเกือบ15 ปีเต็มๆ ก็เลยไซโยนาระ ลาออกจากทหารมาหารับประทานเป็นขี้ข้า ซี ไอ เอ อยู่พักหนึ่ง และอาชีพสุดท้ายก็คือเขียนหนังสือขาย ถ้าตกม้าตายกลางทาง บอกกล่าวกันเสียก่อน คราวนี้เห็นจะต้องเข้าป่าแน่ๆครับผม